วันนี้มาดีไม่ได้มาตบตีกับลูกเพจนะคะ เรามาเป็นมิตรกันนะคะ ออมได้ทำการซื้อโรงเย็น1โรงนะคะ
คะ
เพราะว่าที่วัดเนี่ยเขาไม่มีโรงเย็นใช้นะคะ บริจาคให้กับทางวัดอมฤตจังหวัดนนทบุรียังไงออมก็ขอแบ่งบุญกุศลนี้ให้กับผู้ติดตามทุกคนนะคะ
บุรี
ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะคะ ได้ร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ เงินจากการที่ทุกคนได้ดูคลิปออมเนี่ยออมก็เอามาทำบุญในทุกๆเดือนนะคะ
ส่วนคะ
ใครที่ไม่ชอบออมก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถไปใช้บริการโรงเย็นของออมได้เผื่ออารมณ์แบบใจร้อนๆรุ่มๆนะคะ ไปนั่งสงบสติอารมณ์ในโรงก่อนก็ได้ก็เป็นพระอาจารย์ที่วัดนะคะอู้แกก็มาเช็คดูสิอู้อีนี่มันชื่ออะไรเนี่ยอู้เพจแม่บ้านมารีสาวไทยทำงานแจกไพ่ในอเมริกามันเป็นใคร
นี่ค่ะ
ไม่เคยไปวัดนี้ด้วยซ้ำนะคะ
ไม่
แต่ที่ออมบริจาคเพราะว่าเวลาญาติโยมเขาไปสวดศพเนี่ยศพไม่มีโรงเย็นใส่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเขาควรที่จะมี แล้วก็เผื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมายืมโรงที่วัดขอแบ่งบุญกุศลนี้ให้กับทุกๆคนนะคะ
ได้ด้วย
ได้รับกันทั่วหน้านะคะ ไม่ว่าจะคนที่เกลียดออมหรือรักออมก็ตามสาธุ